Hey yo Swaxx สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact ในวันนี้นะครับผมก็มีอ่า trick เล็กๆ น้อยๆนะครับมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับผมก็เป็น trick ที่เหมาะสำหรับคนชอบอวยตัว ห้า ดาวอะไรอย่างนี้อยากได้ตัว ห้า ดาว แต่ว่าณตอนนี้ยังไม่มีไว้เล่นเลยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนั่นเองนะครับ เราไปลุยกันเลย Let's go ในอย่างแรกที่เราจะมาดูกันก่อนนะครับคุณผู้ชมซึ่งเราจะเปิดกาชาได้เราก็ต้องมี Primogem เราจะมาดูเรื่องของการหา Primogem กันนะครับ ที่เราจะไม่ต้องเสียงบเยอะมากอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ผมแนะนำเป็นพรแห่งดวงจันทร์นะครับราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อเดือน โดยรายละเอียดที่เราจะได้รับนะครับ เราจะได้รับคริสตัล สามร้อย คริสตัล แล้วก็ได้รับ Primogem เก้าสิบ Primogem ในทุกๆวันรวมแล้วเราจะได้ สามพัน Primogem ใน หนึ่ง เดือน โดยถ้าเรามาเปรียบเทียบกับคริสตัลที่เราเติมกันในทุกๆวันนะครับผมก็มันจะเทียบเท่ากับเซต หนึ่งพันหกร้อย บาทที่เราได้รับ สามพันสองร้อยแปดสิบ คริสตัล โดยในที่นี้ผมไม่ขอเอาโปรโมชั่น สอง เท่าเข้ามาด้วยแล้วกันเนาะ ก็ถ้าเรามาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยเราจะประหยัดไปเป็นพันเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ว่า มันก็แลกมากับระยะเวลาใน หนึ่ง เดือนนั่นเองนะคุณผู้ชม ถ้าเราขยันเข้ามา login เราก็จะประหยัดไปเป็นพันเลยนั่นเองนะครับผมก็เอาล่ะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเปรียบเทียบกับ Battle Pass กันบ้างนะครับ ว่าตัวไหนมันคุ้มกว่าในสำหรับการเก็บ Primogem นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมแนะนำสำหรับคนงบน้อยเป็นหลักนั่นเองนะคุณผู้ชมสำหรับคนที่มีงบมากเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ใจอะไรมากทุ่มไปเลยนะ แต่สำหรับคนงบน้อยอย่างผมหรือว่าสายฟรีเนี่ยก็ดูไว้เป็นตัวอย่างก็ดีเหมือนกันเนาะเอาแล้วนะครับคุณผู้ชมนะตอนนี้ผมมาอยู่ใน Battle Pass กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของราคากันบ้างนะครับ ซึ่ง Battle Pass เนี่ยราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า โดยรายละเอียดเขาให้มาว่า อ่าใน Battle Pass อัศวินเนี่ยเราจะได้อาวุธสี่ดาว แล้วก็ Primogem จำนวนมาก มีวัสดุยกระดับ แล้วก็ตามมาด้วยอ่าสมุดอัพเลเวลตัวละครนั่นเองนะคุณผู้ชม ซึ่งเขาบอกว่าได้รางวัล Primogem จำนวนมาก อันนี้ผมก็ชักจะไม่แน่ใจว่ามันจะมากกว่ายังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่ง อ่าสำหรับ Battle Pass เนี่ยผมไม่แนะนำสำหรับคนที่มีงบน้อยนั่นเองเนาะ แล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลามากในการเล่นอะไรอย่างงี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันเก็บอ่าตัวเลเวลยากพอสมควรเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับ Battle Pass เนี่ยถ้าเราซื้อมาเนี่ยเราจะเก็บ Primogem ได้สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมก็มันจะคุ้มกับเงินที่เสียไปหรือเปล่าสำหรับคนที่จะเน้นเปิดตัวละคร ห้า ดาวนะไม่ได้หมายถึงว่าเก็บทรัพยากร ซึ่งในทุกๆ สิบ เลเวลเนี่ยเขาจะให้เป็นลูกแก้ว limited ในการเปิดตู้กาชา หนึ่ง ลูกนั่นเองเนาะก็จะมีทั้งหมดอ่าห้าลูกแก้วน่าจะสุดที่เลเวล ห้าสิบ นะครับคุณผู้ชม ซึ่งในเลเวลสุดท้ายเนี่ยเราจะได้ หกร้อยแปดสิบ Primogem ซึ่งถ้าเราเอาลูกแก้วมาตีราคาเป็น Primogem เนี่ยเราจะได้ แปดร้อย Primogem ใช่ไหมคุณผู้ชม แล้วก็เอามาบวกกับเลเวลสุดท้ายก็คือ หกร้อยแปดสิบ Primogem เนี่ยเราจะได้ใน Battle Pass นี้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ Primogem เพียงเท่านั้นเองคุณผู้ชม และถ้าเรามาเปรียบเทียบระหว่าง Battle Pass กับพรแห่งดวงจันทร์เนี่ยแค่ หนึ่ง เดือนนะครับผมก็พรแห่งดวงจันทร์เราจะได้ สามพัน Primogem ส่วน Battle Pass เนี่ยเราจะได้ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ Primogem ถ้าเราเอามาหักล้างมาลบกันแล้วเนี่ยความห่างของมันจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยยี่สิบ Primogem นั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งก็ห่างอยู่พอตัวแล้วก็สามารถไปสุ่มเพิ่มได้ต้องสิบ roll เลยนะคุณผู้ชมแล้วถ้าเรามาวัด rate ที่ราคาเท่าๆกันดูโดยอ่า Battle Pass เนี่ยสามร้อยบาทแล้วต้องเพิ่มให้อ่าพรแห่งดวงจันทร์เป็นสองเดือนก็คือจะเพิ่มเป็นสามร้อยใน rate ราคาที่เท่ากันนั่นเองคุณผู้ชมคือมันจะห่างกันถึง สี่พันห้าร้อยยี่สิบ Primogem กันเลยทีเดียวเห็นไหมคุณผู้ชมว่าถ้าเราต้องการจะเก็บ Primogem จริงๆเนี่ยเราสามารถประหยัดได้ต้องเยอะเลยแต่ทั้งนี้ผมบอกไว้ก่อนว่ามันต้องใช้เวลาส่วน Battle Pass เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีนะคุณผู้ชมมันก็ดีในด้านหนึ่งในด้านของการอัพตัวละครในด้านของการอัพอาวุธอะไรอย่างนี้ซึ่งเขาจะให้เงินมาจำนวนมากแล้วก็สมุดอัพเลเวลของตัวละครแล้วก็จะมีหิน Enchant เอาไว้ตีบวกเรื่องของอาวุธให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็จะมีแบบว่าได้อาวุธสี่ดาวที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคุณผู้ชมมันก็ดีต่างกันนะคุณผู้ชมแต่ผมคิดว่ามันไม่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็คนที่แบบงบน้อยอะไรอย่างนี้ไม่แนะนำให้ซื้อสักเท่าไหร่มันไม่ค่อยจะ คุ้มสักเท่าไหร่จริงๆอ่าอาวุธเนี่ยไปได้จากเกลือในกาชามันก็ได้อาวุธเหมือนกันแล้วมันก็ใช่ว่ามันจะไม่ดีนะคุณผู้ชมมันก็ดีเช่นกันแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูแนวทางของการเก็บ Primogem ในแต่ละวันกันว่าเราต้องเก็บกี่วันกี่เดือนถึงจะได้อ่าตัวละครห้าดาวแน่ๆนั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งถ้าเรามาคิดคิดดูเนี่ยในหนึ่งวันเนี่ยเราจะได้ Primogem จากการทำภารกิจใช่ไหมซึ่งภารกิจเนี่ยในวันวันหนึ่งเนี่ยเขาจะให้มาทั้งหมดสี่ภารกิจในอ่าภารกิจสีม่วงเนี่ยคือถ้าเราทำหนึ่งภารกิจเราจะได้สิบ Primogem ใช่ไหมคุณผู้ชมอ่าสี่ภารกิจเนี่ยเราจะได้สี่สิบ Primogem แล้วก็เราจะได้รางวัลประจำวันจากกิลด์ที่เราทำภารกิจเสร็จเนี่ยเราจะได้อีกยี่สิบ Primogem นั่นเองคุณผู้ชมรวมกันเนี่ยเราจะได้ประมาณหกสิบ Primogem ต่อวันโดยไม่นับพรแห่งดวงจันทร์ซึ่งถ้าเราเอาพรแห่งดวงจันทร์ที่เราจะได้ Primogem เก้าสิบ Primogem ต่อวันเนี่ยเอามาบวกด้วยเราจะได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบ Primogem ต่อวันนะครับคุณผู้ชมโดยหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะได้ Primogem ถึง สี่พันห้าร้อย Primogem นะคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าเราอยากได้ตัวละครห้าดาวแน่ๆเนี่ยเราจะต้องเก็บให้ครบสามเดือนนะคุณผู้ชมก็จะตกประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย Primogem มันก็ใกล้เคียงกับ rate ที่เราจะได้อ่าตัวละครห้าดาวแน่ๆแล้วซึ่งถ้าเรามาคิดราคาที่เราจะได้ตัวละครห้าดาวนะครับเราต้องซื้ออาพรแห่งดวงจันทร์สามเดือนก็ตกประมาณสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดบาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมถ้าเราไปเติมซื้อเลยเนี่ยคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าหมดเป็นพันหมดเป็นหมื่นนะคุณผู้ชมซึ่งหมดเยอะแน่ๆอยู่แล้วก็เตรียมตัวได้เลยถ้าแบบอยากได้เร็วอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเก็บ Primogem เดี๋ยวเราจะมาดูอย่างต่อไปว่าเราจะเก็บตัวละครที่เราอวยในอนาคตยังไงให้ได้นะครับผมหรือว่าได้ตัวละครห้าดาวแน่ๆอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งในที่นี้เนี่ยเราจะมีตู้หลักอยู่สองตู้นั่นเองนะคุณผู้ชมโดยจะมีตู้ limited กับตู้ถาวรที่มันจะอยู่คงตลอดไปนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาวัดกันว่าตู้ไหนที่เราควรจะเปิดมากกว่านั่นเองสำหรับการที่จะได้ตัวละครนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูตู้ limited กันก่อนเลยว่าด้านในมันมีอะไรกันบ้างนั่นเองเนาะซึ่งในตู้ limited เนี่ยคุณผู้ชมผมค่อนข้างที่จะแนะนำให้ สุ่มตู้นี้มากกว่านั่นเองนะคุณผู้ชม โดยส่วนใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมก็จะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าตู้ limited เนี่ยมันเป็นตู้ rate up นั่นเองเนาะ โดยการันตีของ ห้า ดาวมันเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบ กาชานั่นเองนะคุณผู้ชม ถ้าสุ่มไป เก้าสิบ เนี่ยก็จะมีโอกาสได้ ห้า ดาวแน่ๆ อันนี้ก็คือการันตีของมันถ้าแบบว่าเรายังสุ่มไม่ได้อะไรอย่างงี้ก็จะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ตัวละครที่เป็น limited ที่เป็น rate up ขึ้นมา แต่ถ้าครั้งแรกเปิดไม่ได้ครั้งที่สองเนี่ยเขาก็จะเพิ่ม rate up เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แน่ๆว่าเราจะได้ตัวหน้าตู้นั่นเองนะคุณผู้ชม ซึ่งวิธีวางแผนของผมเนี่ยในการเก็บตัวละคร ห้า ดาวนะคุณผู้ชม ถ้าผมเปิดตู้ limited ไปแล้วมันยังไม่ออกอ่าตัวละคร limited เนี่ย ถ้ามันไปออกตัวนอก rate อะไรเงี้ยคุณผู้ชมผมก็จะเก็บอ่า rate ตรงนั้นเอาไว้ ผมจะรอวันที่แบบมีตู้ limited ที่ผมอวยตัวละครนั้นเป็นพิเศษ ผมก็จะไปลงกับตู้นั้น ซึ่งผมจะได้แน่ๆ จบที่ เก้าสิบ กาชาแน่นอน ก็คือจะไม่มากกว่านั้นแล้ว ก็คือ rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชม ก็จะได้ตัวนั้นแน่ๆ อะไรอย่างนี้ แต่ในที่นี้คือผมไม่ได้บอกว่าเราต้องสุ่มไปยัน เก้าสิบ อะไรอย่างนี้ โดยปกติที่ผมเจอมาเนี่ยมันจะตกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ก็จะมีโอกาสแบบว่าได้ ห้า ดาวกันแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งในตู้นี้เนี่ยที่ผมแนะนำคือมันจะมีแค่ตัวละครอย่างเดียวเลย จะไม่มีอาวุธ ห้า ดาวอะไรอย่างนี้ จะมีแบบว่าตัว rate up หนึ่งตัว และที่เหลือก็จะเป็นตัวนอก rate อะไรอย่างนี้ เราสังเกตได้เลยว่าเราจะไม่มีอาวุธแน่นอน คือเราจะไม่ต้องปวดหัวกับอาวุธ เราอวยตัวละครเราไม่ได้อวยอาวุธใช่ไหมคุณผู้ชม ถ้าเปิดแล้วได้อาวุธเนี่ยมันก็แบบเซ็งนิดๆ เพราะว่าเราไม่รู้จะเอาไปใช้กับตัวละครอะไร ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูความอนาถของตู้นี้กันนะ ตู้ถาวรที่มันจะคงอยู่กับเราตลอดไปนั่นเองนะ เป็นตู้รวมอ่าทุกอย่างไว้ในนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันคุณผู้ชม ซึ่งถ้าเลื่อนมาเนี่ยเราจะเห็นหุยห้าดาวมันเยอะจังวะ มันน่าจะดีแน่ๆ แต่ลองสังเกตให้ดีนะครับ ตัวละครมีเพียง ห้า ตัวแต่อาวุธมึงให้มาถึง สิบ อย่าง ซึ่ง rate ในการออกมันจะโคตรยากเลยคุณผู้ชม คือเราจะต้องมาเสี่ยงกับอาวุธมากมาย กว่าที่เราจะได้ตัวละครนี่เราคงจะเปื่อยตายก่อนนะคุณผู้ชมนะ ก็คือมันสุ่มออกตัวละครยากมาก ส่วนใหญ่ก็จะออกอ่าพวกอาวุธเป็นหลักเลย ซึ่งที่ผมเปิดครั้งแรกนะ ตอนแรกมีอยู่หมื่น Primogem เนี่ย ผมไปเปิดตู้ limited ผมเปิดไป สี่สิบ roll เนี่ย ผมได้เคอฉิงมาใช่ไหม แล้วก็จะมาเปิดตู้นี้คือกะแบบอย่างน้อยคือเราสุ่มไปแล้ว สามสิบ roll ใช่ไหม จริงๆมันมีลูกแก้วฟรีให้ สามสิบ roll อะไรอย่างนี้ ผมก็เลยจะสุ่มให้มันได้ไปเลยอะไรอย่างนี้ เพราะว่า rate มันก็ใกล้ได้แล้ว ปรากฏว่าผมสุ่มไปยัน เจ็ดสิบ roll คุณผู้ชม แล้วแม่งออกอาวุธอะไรเงี้ย คือแบบ โอ้ shit ปวดหัวอะไรกันทีเดียวนะ ตอนแรกอยากได้จีนอยากได้ฉีฉีหรือไม่ก็โมนาสักตัวหนึ่งเอามา support แต่ว่ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็คือได้สมุดเอามาแบบว่า sup น้องครีก็ดีเหมือนกันนะ คีตีแรงเยอะขึ้นเลย ซึ่งณตอนนี้เนี่ยผมมีตัวละคร ห้า ดาวอยู่ สอง ตัวนั่นเองนะคุณผู้ชม ซึ่งตัวต่อไปที่ผมจะสุ่มเนี่ยผมจะรอตัวในอนาคตก็อาจจะเป็นอายากะก็ได้ผมไม่ชัวร์ว่าอายากะจะแจกฟรีหรือเปล่า ผมรอตัวอายากะอย่างเดียวเลย ถ้าน้องไม่แจกฟรีผมก็จะสุ่มให้ได้น้องเลย แต่ว่าถ้าน้องแจกฟรีผมก็จะรอตัวต่อไป จะรอเจ๊ขาสวยก็ได้นะครับผมในอนาคตก็ ประมาณนี้แล้วกัน ก็ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากมีข้อติเตียนอะไรเนี่ย ฝากกด dislike ตามด้วยคอมเมนต์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็คลิป Swaxx เจ๋งในแบบตัวคุณเอง แล้วไว้เจอกัน See ya.
うん、気持ちいい。体もほぐれてきた。